สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจาะลึกดวงชะตาชาวราศีเมษกันนะคะสำหรับช่วงครึ่งหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ก็คือตั้งแต่กรกฎาคมไปจนถึงธันวาเลย ผู้ที่เกิดช่วง สิบสาม เมษายนถึง สิบสาม พฤษภาคม เตรียมตัวฟังกันได้เลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เรามีข้อมูลที่แบบเอ่อรวบรวมมาหลายด้านเลยนะคะ ทั้งงานเงิน ความรักสุขภาพ ก็จะมากลั่นเอาเฉพาะประเด็นสำคัญสำคัญให้เห็นภาพรวมชัดๆกันค่ะ
ใช่ครับ เป้าหมายก็คือให้ลึกกว่าแค่คำทำนายทั่ว ๆ ไปนะครับ เหมือนกับว่าสกัดเอาแก่นสำคัญจริง ๆ เพื่อใช้เป็นแนวทางวางแผนชีวิตในช่วง หก เดือนนี้ได้เลยครับ
ค่ะ ประเด็นหลักที่ดูเหมือนจะเด่นชัดมากสำหรับชาวเมษครึ่งปีหลังนี้นะคะ คือเรื่องการบริหารจัดการพลังงานชีวิต ต้องทำให้แบบชาญฉลาดเลยนะคะ เพราะเหมือนจะมีทั้งโอกาสดีๆเข้ามา แต่เรื่องท้าทายอุปสรรคก็มาพร้อมๆกันเลย โดยเฉพาะช่วงเอ่อสิงหาถึงตุลาคม อาจจะรู้สึกกดดันหน่อย หรือมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ ๆ เข้ามานะคะ
ถูกต้องเลยครับ เหมือนกับว่าพลังงานมันจะค่อนข้างสูงนะช่วงนั้น แต่ก็ต้องรู้จักจัดสรรให้ถูกที่ถูกทางอะครับคำแนะนำหลักๆที่ได้ข้อมูลมาก็คือ ต้องนิ่งให้เป็น วางแผนให้ดี แล้วค่อยลงมือทำแบบรอบคอบนะครับ ไม่ใช่แบบพุ่งเข้าไปเลย
อืม น่าสนใจค่ะ นิ่งให้เป็น วางแผนให้ดีแล้วค่อยลงมือ แล้วในด้านการงานล่ะคะ การบริหารพลังงานตรงนี้มันจะส่งผลยังไงบ้างคะ
ครับ ช่วงแรก ๆ เลย กรกฎาคมถึงกันยายน อาจจะต้องใช้พลังงานไปกับการปรับตัวในที่ทำงานพอสมควรครับ
ปรับตัวนี่คือยังไงคะ มีการเปลี่ยนแปลงเหรอคะ
อาจจะมีการปรับโครงสร้าง หรือได้โปรเจกต์ที่เอ่อภาระหนักขึ้น ความรับผิดชอบสูงขึ้น หรือเจอความคาดหวังสูงจากผู้ใหญ่อะไรแบบนี้นะครับ ส่วนคนทำธุรกิจส่วนตัว ก็อาจจะต้องปรับโมเดลธุรกิจกันยกใหญ่เลย ซึ่งก็ต้องใช้ทั้งแรงกายแรงใจเลยนะครับ ช่วงนี้
อืม ก็คือใช้พลังงานเยอะช่วงแรกนะคะ
ใช่ครับ แต่พอเข้าช่วงตุลาคมถึงธันวาคม อันนี้เริ่มน่าสนใจแล้ว พลังงานที่สะสมไว้ หรือที่บริหารจัดการมาดีๆ เนี่ย จะถูกนำไปใช้กับโอกาสใหม่ๆ ครับ
โอกาสแบบไหนคะ
โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศ เทคโนโลยี หรือพวกงานออนไลน์ อาจจะมีข่าวดีเรื่องงานไหนเข้ามาเลยก็ได้นะครับ
โห ดีจังค่ะ
แต่ก็ต้องเผื่อพลังงานไว้รับมือปัญหาเก่าๆด้วยนะครับ
อ้าว มีปัญหาเก่าๆด้วยเหรอคะ
อาจจะครับ เช่น เรื่องเพื่อนร่วมงานเดิมๆ หรือปัญหาเอกสารเก่าๆ ที่ยังไม่เคลียร์ เคล็ดลับสำคัญเลยคือ ต้องยืดหยุ่นมากๆ แล้วก็ใช้เสน่ห์ในการเจรจาเข้าช่วย ซึ่งอันนี้ก็คือการใช้พลังงานด้านมนุษยสัมพันธ์นั่นเองครับ
เข้าใจเลยค่ะ พอพูดถึงการบริหารพลังงานแล้ว เรื่องการเงินนี่ก็น่าจะเกี่ยวกันด้วยเลยนะคะ ดูเหมือนว่าจะมีเรื่องให้ต้องใช้พลังงานซับออกไปไม่น้อยเลย
ใช่เลยครับ ตรงประเด็นเลย ช่วงกรกฎาคมถึงสิงหาคมนี้ มีแนวโน้มเลยครับว่าจะมีรายจ่ายแบบไม่ทันตั้งตัว
เกี่ยวกับอะไรคะ พอจะทราบไหมคะ
ส่วนใหญ่น่าจะเกี่ยวกับบ้าน รถ หรือคนในครอบครัวครับ อาจจะเป็นเงินก้อนใหญ่ที่ต้องจ่ายเพื่อแก้ปัญหาเก่าๆที่ค้างคาอยู่ การบริหารจัดการเงินช่วงนี้เลยสำคัญมากๆครับ ต้องวางแผนดี
ฟังดูต้องรอบคอบเรื่องเงินมากๆเลยนะคะ ช่วงนั้น
ๆ ครับ แต่ก็มีข่าวดีนะครับ พอเข้าช่วงพฤศจิกายนถึงธันวาคม สถานการณ์การเงินมีเกณฑ์ฟื้นตัวดีขึ้นครับ
จริงเหรอคะ ฟื้นตัวแบบไหนคะ
อาจจะมีโชคลาภแบบไม่คาดฝัน หรือมีรายรับพิเศษเข้ามา เหมือนเป็นการเติมพลังงานทางการเงินกลับเข้ามา หลังจากที่อาจจะฝืดๆไปช่วงกลางปีครับ
ค่อยชื่นใจหน่อยค่ะ แล้วมีจุดไหนที่ต้องระวังเป็นพิเศษไหมคะ ในการบริหารพลังงานการเงิน
มีครับ จุดที่ต้องเน้นย้ำเลยคือเรื่องการลงทุนครับ ต้องบริหารพลังงานความอยาก ความโลภให้ดีๆ เลยนะครับ ระวังการลงทุนที่มันเสี่ยงสูงเกินไป หรือธุรกิจที่ดูดีมากๆ แต่แบบ คล้ายๆ แชร์ลูกโซ่
อ๋อ แม้ว่าจะมาจากคนที่ดูน่าเชื่อถือเหรอคะ
ใช่ครับ แม้จะมาจากคนที่ดูน่าเชื่อถือมากๆก็ตาม ต้องพิจารณาดีๆ ควรจะเก็บเงินสดสำรองไว้บ้างนะครับ เหมือนเป็นพลังงานสำรองของเรา แล้วก็หลีกเลี่ยงการให้ใครหยิบยืมเงินในช่วงนี้เลยครับ
ทำไมเหรอคะ
เพราะมีเกณฑ์ว่าจะไม่ได้คืนง่ายๆครับ อาจจะเป็นพลังงานที่สูญเปล่าไปเลย
โหต้องระวังจริงๆค่ะ ขอบคุณที่เตือนค่ะ งั้นขยับมาที่มิติของความสัมพันธ์บ้าง เรื่องความรัก การบริหารพลังงานใจจะเป็นยังไงคะ
ครับ เรื่องความรักนี่ก็น่าสนใจครับสำหรับคนโสดก่อนนะครับ ช่วงกรกฎาคมถึงกันยายน อาจจะได้เจอคนใหม่
จากไหนคะ
ๆอาจจะจากการเดินทางหรือจากเรื่องงานนี่แหละครับ แต่ต้องใช้พลังงานในการตรวจสอบเช็คข้อมูลให้ดีๆ เลย
ทำไมคะ มีอะไรต้องระวังเหรอคะ
เพราะมีโอกาสเจอคนที่ไม่ชัดเจนเรื่องสถานะ หรืออาจจะมีพันธะซ่อนอยู่ครับ
อืม ต้องดูดีๆเลยนะคะ คนโสด
ใช่ครับ ส่วนคนมีคู่ พลังงานความสัมพันธ์อาจจะมีช่วงเปราะบางนิดหนึ่ง โดยเฉพาะเรื่องเป้าหมายชีวิต หรือทัศนคติบางอย่างที่ไม่ตรงกัน อาจจะทำให้รู้สึกห่างเหินได้
แล้วควรทำยังไงดีคะ
คำแนะนำคือ ต้องลงทุนพลังงานใจครับ หาเวลาทำกิจกรรมร่วมกันเยอะๆ เพื่อฟื้นฟูความรู้สึกดีๆ ต่อกัน โดยเฉพาะช่วงเดือนตุลาคมที่อาจจะมีเรื่องเข้าใจผิด หรือมีโอกาสที่บุคคลที่ สาม จะเข้ามาแทรกแซงได้ง่ายครับช่วงนั้น
อืม เหมือนกับว่าธีมหลักๆเลยคือต้องปรับตัวเข้าหากันมากกว่าจะไปตัดสิน แล้วก็ต้องเปิดใจคุยกันใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นเลยครับ ใช่เลย การรู้ใจอย่างเดียวอาจจะไม่พอแล้วช่วงนี้ ต้องใช้พลังงานในการเปิดใจสื่อสารกันจริง ๆ จังๆ แต่ปลายปีก็มีสัญญาณบวกนะครับ พลังงานความรักที่ลงทุนไปเนี่ยอาจจะนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่มั่นคงมากขึ้น หรือการเริ่มต้นที่จริงจังสำหรับบางคู่ได้เลยครับ
ค่ะ ก็ยังมีเรื่องดีๆ รออยู่นะคะ แล้วด้านสุขภาพล่ะคะ เรื่องสำคัญเลยการบริหารพลังงานชีวิตย่อมส่งผลถึงร่างกายจิตใจโดยตรงเลยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ อันนี้สำคัญมาก อาจจะมีอาการเหนื่อยล้าสะสมได้ง่าย หรือบางทีก็เจ็บป่วยจากความเครียดเลยครับ ต้องระวังเป็นพิเศษคือปัญหาเกี่ยวกับกล้ามเนื้อ ข้อเข่า หรืออาการปวดตึงต้นคอบ่าไหล่
อ๋อ พวกออฟฟิศซินโดรมหรืออาการล้าจากการทำงานหนักอะไรแบบนี้เหรอคะ
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย การบริหารพลังงานตรงนี้ก็คือต้องหาเวลาพักผ่อนจริง ๆ ดูแลสุขภาพจิตด้วยนะครับ เช่น ฝึกสมาธิ หาความสงบ หรือหาเวลาไปพักผ่อนกับธรรมชาติช่วงปลายปี ก็เหมือนเป็นการชาร์จพลังงานให้ตัวเองครับ
ดีเลยค่ะ ควรจะพักผ่อนจริง ๆ พอจะสรุปเดือนที่แบบต้องบริหารพลังงานเข้มข้นเป็นพิเศษ หรือเดือนที่ดีมากๆได้ไหมคะ
ได้ครับ ไทยชี้ชัดๆเลยนะ เดือนพฤศจิกายน ดูจะเป็นเดือนที่โดดเด่นเรื่องดีๆ เป็นช่วงเก็บเกี่ยวผลจากการบริหารพลังงานที่ดี มีเกณฑ์โชคลาภ การงานสำเร็จครับ
โห เดือนพฤศจิกายนนะคะ น่าจดไว้เลย
ครับ ส่วนเดือนที่ต้องระวังเป็นพิเศษ และต้องบริหารจัดการพลังงานอย่างรอบคอบมากๆ คือเดือนสิงหาคม ที่อาจจะมีปัญหาสุขภาพ หรือเรื่องไม่คาดฝันเข้ามา กับอีกเดือนคือตุลาคม ที่ต้องระวังเรื่องการสื่อสาร ความเข้าใจผิด หรืออาจจะโดนหลอกลวงได้ง่ายครับ
สิงหาคมกับตุลาคม ต้องระวังนะคะ
ครับผม ส่วนเคล็ดลับเสริมพลังใจอื่น ๆ ที่พอจะแนะนำได้จากข้อมูลนะครับ ก็อาจจะลองพกหินลาปิสลาซูลี ซึ่งเชื่อกันว่าช่วยเรื่องความชัดเจน การสื่อสารที่ดี หรือใช้สีมงคล อย่างสีน้ำเงินกรมท่า หรือสีเทาเงิน การหาเวลาไปในสถานที่ธรรมชาติบ่อยๆ ก็ช่วยปรับพลังงานได้ดี หรือการสวดมนต์บทที่เน้นการเอาชนะอุปสรรค เสริมกำลังใจ เช่นบทพาหุงมหาพิยา หรืออิติปิโสถอยหลัง ก็เป็นการปรับจูนพลังงานภายในรูปแบบหนึ่งครับ
ค่ะ ขอบคุณสำหรับคำแนะนำดีๆนะคะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นภาพรวมเชิงลึกนะคะสำหรับชาวราศีเมษในช่วงครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชัดเจนเลยว่าเป็นช่วงเวลาที่ต้องใช้ทั้งสติ การวางแผนแล้วก็ความยืดหยุ่นจริงๆ เพื่อบริหารจัดการพลังงานชีวิตให้ผ่านทั้งโอกาสและความท้าทายไปได้ด้วยดีนะคะ
ครับ และเพื่อต่อยอดจากสิ่งที่เราคุยกันไปทั้งหมดนะครับ อาจจะลองใช้เวลาเงียบๆ ถามตัวเองดูนะครับว่าท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงต่างๆ นานา การที่ต้องบริหารจัดการพลังงานในหลาย ๆ ด้านเนี่ย อะไรคือคุณค่าหลัก หรือแก่นแท้จริง ๆ ที่เรายึดถือไว้ในใจ สิ่งนี้อาจจะเป็นเหมือนเข็มทิศส่วนตัวเลยนะครับ ที่จะช่วยนำทางการตัดสินใจต่างๆ ของชาวราศีเมษแล้วก็ทำให้การเดินทางตลอดครึ่งปีหลังนี้ มีความหมายแล้วก็ราบรื่นยิ่งขึ้นได้ครับ